สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้เจ๊ตังเดินทางมาที่บ้านของเจ๊นุชนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามตัวเลขแล้วก็ความฝันนะคะของเจ๊นุชนะคะ มาหอดมาถึงเจ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะโอ้สายเดียวเลยได้พี่น้องมานี่มาเห็นเจนุชนะคะเป็นจะได้เจสบายดีปะค่ะ
หายเดียว โอ้ย
เป็นจะได้
สบายก็บ่สบายแล้วเพราะว่ารถล้มดูรถล้มดู
รถลมดุ
แม่น
เป็นจะได้คือว่ารถลมดุ
โอ้ยขาแข้งไข้หมดเลย
ฮะ
บ่ทันได้ตึงยังตึงอยู่
ขาแข็งมันเป็นอะไร
รถพาล้ม
รถพาลม
แม่นคันเร่งมันค้าง
คันเร่งข้าง
จ้ะคันเร่งมันค้าง
ค่ะ
ตำต้นบักหุ่งเลยมื้อนั้น
ฮะตามต้นยังเกาะ
ตำต้นบักหุ่ง
ตามต้นบักฮุง
แม่น
คือว่าเจครับมาดีๆจังซี่บ่
แม่นแต่ว่าตะแคนี่พังหมด
ตะแคพังเบิด
มันรูดไปเลยแหมใส่พอดีกัน
ลืมเหยียบเบรกบ่ฮู้จั่งได
มันเป็นออโต้เนาะมันเป็นออโต้แหม
ค่ะ ค่ะ
ไปปุ๊บก็พังมืดไปเลยนะเฮาหยุดว่าเฮาบ่นึกตรงกุญแจไง
พุ่งไปเลยติ
ไปแล้วพุ่งไปเลยดีบ่ลงทุ่งนามื้อนั้น
ป๊าด
ถ้าบ่ลงทุ่งนาก็สิเจ็บ
แสดงว่าบ่เป็นหยังหลาย
บ่เจ็บบ่เป็นหยังหลายบ่เป็นหยังหลายตอนนั้นเป็นแรงเป็นอาทิตย์ยังค่อยได้ฟื้น
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
โอ้
รถล้มรถคันนี้ล้มดุ
โชคก็ออกบ่ล่ะเจ้
ว้ายออกดูเลยรถคันนี้ก็ได้
เลขทะเบียนรถอีหยังค่ะ
33มาแล้วออกดู
33โอ้เลขทะเบียนรถ33
ออกดูเด้ หลายหลายเที่ยหลายทาง
ค่ะ
นับได้5เที่ยแล้วรถคันนี้ล้ม
หาเทื่อแล้วเลขกับเขาพร้อม
บ่าย50นั่นติ
โอ้50งวด50กับเขาโอ้
50 5เที่ยเนาะ
ทะเบียนรถนี่คืออีหยัง
433 8433
8433
แต่ว่าก็ฝันเกี่ยวกับสามล้อเลย
เอาคือว่า50เขาเกี่ยวหยังกับ50ตอนนั้น
ว้ายตอนนั้นก็50ก็ว่ามันหาเที่ยเนาะ
อ๋อมันหาเทื่อ
เออมันล้มหาเทื่อ
โอ้รถล้มหาเทื่อ
รถมอไซค์นี่ก็เป็นมันกลมมันเป็นศูนย์ได้เนาะ
อ๋อล้อมันกลมก็เลยตีเป็นศูนย์
ก็ว่า50ก็วางเดียว เออ50
ล้มหาเทื่อก็เลยเป็น50โอ้ก็ตีแม่นค่ะพี่น้องค่ะ
โทรได้ปะ นี่ก็เลยมาอีกมื้อนั้น
ค่ะ
ก็เลยฝัน
งวดนี้ฝันบ่เจ๊ฝันว่าจังไหนเนาะ
งวดนี้ฝันว่าได้ขี่สามล้อ
ค่ะ
ได้ขี่สามล้อจักไปไสดอก ขี่อย่างเดียวมีแต่สามล้อขี่หมดคืน
ค่ะ
บังเอิญบ่องอันเบิ้นเฮาน่ะบ่องนั่นเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นมันตายแหมเอ้าเฮ็ดจั่งใดมันสิคืนได้จั่งใดรถคันนี้เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเฮ็ดจั่งใดน้อมันสิติดว่าจั่งซี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ในความฝันเถียงกันกับหมู่เด้อบัดนี้เถียงกันกับหมู่เฮ็ดจั่งใดตัวเฮ็ดจั่งใดสามล้อมันคือตายว่าซั่นเอ้าก็เฮาสิรู้บ่เฮ้ยว่าจั่งซี้ก็มันตายเองเนาะว่าซั่น
คนขับสามล้อน่ะบ่คะตาย
อันแนวนี้มันตายแนว
อ๋อกุญแจเปิดรถมันตาย
กุญแจอันแนวหมุนเฮามันตายแนวอัน
อ๋อ
คันเร่งเฮามันตาย
มันบ่ไป
มันบ่ไป
อืม
หมู่ก็ด่าเจ้นุชแล้วบัดนี้ด่าว่าซั่นแหม
ค่ะ
จ่มให้
ค่ะ
เจ้นุชเป็นคนขับ
อืม
ตอนนี้ก็เลยว่าโอ๊ยสามล้อนี่
อืม
มันก็ให้ท่าให้ตีเนาะ
ค่ะ
เจ้นุชก็สิตีเด้
อืม
ก็สิตี40เด้
ค่ะ
40 30ไปซั่นเด้
อืม
30 40ถ้าเป็นสามตัวก็สิมีสองไปเนาะ
ค่ะ
เออเพราะว่าผู้หญิงสองคนผู้หญิงฝาแฝด
อืม อืม
เจ้าของจั่งใดก็สามมา330ล่ะ3040นี่ล่ะ
งวดนี้
มัก
ก็คือตีเป็นเลข
30
330
แม่น
กับ
40 มีแค่นั้น
40 สองคู่นี่
จ้ะ
โอ
ที่เจ้นุชมักอยู่ตอนนี้
อันนี้คือเป็นเลขมัก แล้วก็ตีใส่กับความฝันอันนี้พร้อมแม่นบ่
แม่น ตีก็ ความฝันเลย
แล้วก็เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์พร้อมบ่เจ๊
แม่นมอไซค์คันเขียว
อ๋อ อ๋อ ทะเบียนรถหยังอันมอเตอร์ไซค์ค่ะ
8433
8433
แม่น
อืม
แรงดีมื้อนั้นคันเร่งข้าง
ค่ะ
ถ้ามันเบิ้ลแรงมันบินเด้อบินเลยแหละ
บัดนี้เด้บัดนี้ เอ้รถได้เสียหายหยังบ่คันนั้น
อันนั้นแตกอันข้างหน้าแตก
ไอ้กำบังมันแตกบ่โอ้
แม่นกำบังมันแตก
ค่ะ ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไอ้
<laughs> กำบังมันแตก
เจนุชนี่เกี่ยวกับรถเนาะ ถ้าแม่นรถส้นรถหยังนี่
แม่นเกี่ยวกับรถอย่างเดียว
ค่ะรถส้นหรือว่าฝันเห็นรถนี่ ตัวเลขมักจะเข้าแม่นบ่คะเจ๊
จ้ะมันสิเป็นจั่งซั้น
โอ้
จั่งใดมื้อนั้นคือกันมื้อนั้นอั่นแม่เบิกทรัพย์เลาอั่นเว้าเนาะรถเลาฝันเห็นรถเก๋งเลาเนาะบ่มีล้อเนาะ
ว่า ค่ะ ค่ะ
ก็ตีให้เลา
ค่ะ
ตีให้เลามันสิบ่เป็น0110บ่ว่าซั่นมันออกกันบ่มันออก001นั่นน่ะ110นั่นน่ะ
โอ
ออก้ 00บ่
โอ้ งวดนั้นตีให้เบิกทรัพย์
จ้า เจ้นุชตี
ออกสามตัวเลยแม่นบ่
เจ้นุชตีให้เลยมื้อนั้นออกหมดป๊าเจ้าคือตีแม่นแท้ว่าซั่น
001
00เพราะว่ารถเพิ่นรถเก๋งมันก็กลมเนาะมันกลมมันก็คือรถเลข 0เดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เบิกทรัพย์00คักๆระวังสิ
ค่ะ
ออกมาล่ะแม่อีหลี00
<laughs> ตีแม่นอีหลีค่ะ
จะคือ เบิกทรัพย์ว่าโอ้ยมันเจ้าตีแม่นคักเนาะว่าซั่นแม่ออกอีหลี00พากันหัวกันตายมื้อนั้นก็ได้โอ้ยใจแม่นเนาะดอก
ค่ะ ตีแม่นตีแม่นพี่น้องนะคะอ่ะสำหรับผู้ใดเนาะ
แต่ว่าโอ้แต่กี้อย่าว่าเด้อแม่
ค่ะ
อัน
เป็นจั่งใด
อย่าเว้าตอนแต่กี้แม่เลาบ่ทันตายเนาะ
ค่ะ
โอ้เลาก็เซียนนะเลาเป็นคนเซียนเลขเลยนะ
เท่าใด
แม่นี่แหละแม่เจนุชนี่ล่ะ
อ๋อแม่ของเจนุชก็เป็นเซียนเลขคือกัน
เลาเป็น โอ้ยดับเบิลเลยเด้อ
เอาแล้วมักเลข
โอ้เลาเฮ็ดเลขสูตรเฮ็ดหยังได้หมด
แล้วค่อยมาเข้าฝันบ่เจ๊
บ่เงียบ
ไปแล้วเงียบกิ๊บเลยติ
เลาสิไปแต่หาหลานสาวเลาอยู่แถวบ้านม่วงบ้านยางพู้นล่ะ
ค่ะ
เลาบ่มาพี้ดอกเลาว่ากูอยู่บ้านยางกูบ่ได้ไปอยู่ดอนกะดีเลาว่าอันนี้เขาเอิ้นดอนกะดี
ค่ะ ฮะ ดอน
ดอนกะดีนี่
ดอนก็ดี
เอออันนี้
ภูมิดีแม่นบ่คะอยู่นี่
มัน โอ้ภูมิแข็ง แข็งมาก
ปกติก็คือเจ๊ก็นอนอยู่นี่แม่นบ่ค่ะ
จ้ะอยู่นี่แต่ตามแต่สมัยแต่กี้เนาะสมัยแต่กี้เป็นป่าหมดเดะนี่
อืม ค่ะ
ป่าทึบเลยเดะ
มันจะได้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งเด้อบรรยากาศ
ป่าหมดเดะนี่ตาย้านตาย้านแต่กี้เป็นป่าใหญ่เดะ
โอ้ค่ะ เลี้ยวเบิ่งก็เป็นป่าอยู่เฉพาะเพิ่นเฮ็ดกรงไว้แล้วบ่พี่น้องมันบางเทื่อมันก็บ่แน่นอนเนาะเจ๊เนาะ
แม่นป่าใหญ่ แม่มันอยู่ในป่าเนาะ
ค่ะ
เจ๊ตังรู้บ่ว่าโอ้เข้ามาจั่งใดนี่
หือ
ป่านี่ทึบตาย้านแนวนี่
พี่น้อง
ป่าหมด
เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะคะ
ผู้ใด อันเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะสมัยก่อนเนาะ
ว่า
ก่อนเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่ามาบุกเบิกใหม่ๆพี่สาวน่ะ
ค่ะ
เอาแมคโครมาลงนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้ยเพิ่นว่านอนก็บ่ได้คนเฮ็ดแมคโคร
หมายความว่ามีเจ้าที่เจ้าทาง
แม่น
หันนี่บ่มา
แม่น
หอยมีผีมีสางบ่เจ๊
มีแบบว่าเจ้าที่เพิ่นมาตั่ว
โอ
เพิ่น้มา
ค่ะ
เพิ่นสิมาเบิ่งอยู่เดะ
แสดงว่าเพิ่นซ่อมเบิ่งแม่นบ่แต่เราอยู่นี่น่ะ
เพิ่นว่า เพิ่นรักษาเราเดะเพิ่นรักษาเดะเพิ่นรักษา
ก็คือเจ้าที่นี่คือรักษาเราเนาะ
แม่น
กลับมาให้โชคแม่นบ่คะเจ๊โอ้
แม่น เป็นจั่งซั้น
เพิ่นเคยมาให้ได้เป็นโต
โอ๊ยลางเที่ยเพิ่นก็มาอีหลีมาก็ให้อีหลี
แม่นบ่
มามื้อนั้นที่ว่ามาจับมือเจนุชน่ะ
ค่ะ
อยู่หน้าต่างเจนุชมักนอนหน้าต่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มือล้วงเข้ามาเดะ
เพิ่นนี่ล่วงเข้ามาเลย
เพิ่นล้วงเข้ามามือเพิ่นนี่ดำดำเทิงเป็นถ่านแหม
อ๋อ คล้ายๆกับโดนเพิ่นไอ้เขาเผาเนาะ
คือจั่งแบบ โดนเผา
เผาผีเนาะ สมัยแต่ก่อนเนาะ
แม่นจู้มาหาสิเพิ่นผ่านหน้าต่างเข้ามาแหม
ค่ะ
ก็เลยว่ารู้เมื่อโอ๊ยว่า ลางเที่ยก็ได้ยินเสียงผู้เฒ่าไอเดะลางเที่ย
อืม
แปลกๆดึกๆถ้าช่วงวันโกนวันพระนั่น
ดึกๆมาสิได้ยินเลยแม่นบ่ อ๋อ
ฟังโลด
ค่ะ อ่ะ แสดงว่าอยู่หม้องนี้เป็นภู
แบบที่แบบภูมิที
มิผีภูมิเจ้าที่เจ้าฐาน
่
ปู่ย่าตายายเนาะ
แม่นใช่
แล้วก็ค่ะแต่ว่าถ้าแบบว่าเราอยู่ก็คือเพิ่นปกปักรักษา
ใช่
ให้โชคให้ลาภ
แม่น
มาให้เห็น
ให้เห็น
มาฮ้องมาบอกอยู่เลขก็แต่ว่าหัก คล้ายๆกับว่าเพิ่นให้โชคอยู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
โอ้แต่ว่าอยู่นี่เว้าง่ายเด้อ
เป็นจั่งใด
ภูมิอยู่นี่ดีอยู่เดะ
อืม
มันเย็นแหม มันลมเย็นแหม
ค่ะ บ่มีเรื่องร้ายอิหยังเกิดจักเทื่อ
บ่
คันมาก็มาให้โชค
บ่มี แม่น บ่มีเรื่องเลยเดะ
อืม
นี่
ค่ะ
ตรงนี้แถวละแวกนี้ บางคนนี่สิ ถ้าส่วนมาก คนทาง คนแบบว่าพี่น้องเนาะ ว่าก็ว่า สูบ่กล้าไปนอน โอ๊ย นอนตั้งว่า10กว่าปีแล้วเด้อ
นอนโลดนอนขอเอาเลข <laughs> นอนขอโชค
แต่สมัยแต่กี้บ่ทันได้มีทางเนาะ
ค่ะ
เจ๊ตังรู้บ่
ค่ะ
พู้นไปผ่านทางพู้น
ทางใด
ผ่านทางวัดเห็นบ่
ค่ะ อ๋อไปวัดบ่คะตรงไปนี่
พู้น แต่กี้นี่มันมีทางไปทางวัดเนาะ
อืมค่ะ
แต่กี้เจ้นุชก็ผ่านทางเขาเจ้าเผาศพพู้นล่ะทางเมรุทางหยังพู้น
โอ้ทางเมรุทางผีป่าช้าพู้นน่ะ
เออ แต่กี้
ย้านบ่บาดนี้
โอ๊ย ตื่นเต้นอยู่เดะล่ะ
บ่ <laughs> ตื่นเต้นหักบ่ย้าน เอา
<laughs> โอ้ ยามมื้อแลง5 โมงนี่ไปแล้ว
วิวๆจักหน่อยบ่
วิวอยู่
อืม
ไป มันสิเย็นหลังเราเนาะ
อืม
กินน้ำปลาเนาะ ก็เลยว่า โอ๊ย อยากไปนำติล่ะเลยว่าข้อยว่า ไปก็มาติล่ะเลยว่าขึ้นรถติล่ะข้อยว่าจั่งซี้แหล้ว
โอ้ โอ้เจ้าเอิ้นผู้ฮอดผีพู้นตั่วนี่
เอ
ป๊าด
อ
เคยมาฮอดบ่บัดนี้
โอ๊ย เพิ่นไปฮอดร้านค้ากลับมาเพิ่นกลับมา โอ้ สงสัยเพิ่นสิไปเที่ยวนำเราบ่ว่าน่ะ
โอ้ เจ้าก็สัมผัสได้บ่นี่
โอ๊ย
ป๊าด เจ้าสัมผัสได้ฮอดผีเนาะเจ้ สุดๆเลย
ลางเที่ยนี่ได้กลิ่นน้ำอบเดะล่ะ
เพิ่นเคยมาบอกฮอดเลขแม่นบ่
แม่น
อืม
ลางเที่ยอยู่ผู้เดียว อยู่ อั่น ลานธรรมแม่เบิกทรัพย์เนาะ ย่างไปย่างมา กลิ่นน้ำอบห่วยมาเดะ
ค่ะ
เออ เออ มื้อวานนี่
ค่ะ
ซุมื้อบ่ค่อยได้กลิ่นเดะ มื้อวานนี้กลิ่น
อ๋อ
อ้าว คืออิหยังวะปู่เอ๊ย สิมีหยังสิเว้าให้ฟังบ่ ข้อยว่าเนาะ
คืออยู่หม้องใดเจ้ก็จะมีจิตสัมผัสกับเพิ่น
แม่น ใช่
ก็คือสิรู้
สิรู้
อ๋อ คล้ายๆกับเจ้ไปอยู่หม้องใด เจ้นุชก็สิมี
หม้องใดถ้าหม้องใดมีบ่มี
เซนส์
มันสิรู้สึกเอง
อยู่ลานธรรมก็มีเนาะ
มี
แล้วก็อยู่นี่ก็มี
แม่น
ค่ะ
มีซุหม้อง
บัดนี้ งวดนี้เด้เพิ่นมาสัมผัสให้เลขตัวใดบ่เจ้
โอ๊ย แต่ว่า
รึจั่งใด
ส่วนมากเพิ่นมาแบบให้เรา อั่น มันกลิ่นมาแหม
ได้กินมาก่อน
กลิ่นมาก่อนแล้วเราสิเฮ็ดจั่งใด กลิ่นมาก่อน กลิ่นน้ำอบมา
อืม
เบิกทรัพย์เลาก็มีน้ำอบอยู่แต่ว่ามันกลิ่นมาจั่งใดน้ำอบ
มันบ่กินคือของเบิกทรัพย์บ่ มันกลิ่นเดียวกัน
บ่ กลิ่นเดียวกันแต่ว่ามันแรง
โอ้ มันแรงแสดงว่ามาแรง
อืม
งวดนี้เด้เพิ่นมาซิมมาบอกบ่งวดนี้
โอ๊ย กลิ่นน้ำอบข้อยก็ โอ๊ย ข้อยก็มีแต่อันเดียวแหล้วข้อยว่า
ตัวใด
ฮะ ถ้าแม่นข้อย ข้อยว่า <laughs>
บ่ <laughs> อยากได้ตัวใดสิแหม
ฮะ
ตัวใดวะคันเพิ่นมาซิมมาบอกอยู่บ่
โอ๊ย โอ๊ย ถ้าผู้ชายก็สิ
ฮะ
ถ้าผู้หญิงมัน เอ๊ะ ถ้าคนตายก็เป็นศูนย์แล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
โอ้
ก็เป็น อาจเป็นไปได้ ถ้าแบบว่า ถ้าเป็นภูมิเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อาจจะเป็นเก้าก็ได้ จั่งซี้ก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ในความคิดนะ
แสดงว่าเพิ่นมาอยู่แต่ว่ามาเป็นกลิ่นเป็นหยังมาสิบ่งวดนี้
ลางเทื่อก็เป็นดอกไม้
โอ
ลางเทื่อก็กลิ่นธูปมาหาเนี่ย
้ ค่ะ ค่ะ
จักเป็นหยังเด้อสัมผัสได้ดี
อืม อืม
ดี เขาเจ้าถามว่าเจ้าเกิดวันหยัง วันพฤหัสว่าโอ๊ย
อื
ว่าแล้วว่าต้องสัมผัสได้ตัวนี้นะ
ม เจ้าสัมผัสได้เจนุชคนมีเซนส์นะคะก็จะเป็นตัวเลขจิตสัมผัสบ่เจ๊
สัมผัส แม่น ตัวเลขกิจสัมผัสก็90อยู่เดะล่ะ มัก0มัก 9 แหล้ว
ตัวเลขจิตสัมผัสนะคะสื่อกับ
เออ
วิญญาณสื่อกับผีใดนะคะ เจ๊บอกว่างวดนี้90บ่คะ
ใช่
อ่ะพี่น้องเป็นตัวเลข90ว่าซั่นนะคะ
แม่น
เจ๊บอกว่าเป็นกลิ่นลอยมา
ใช่ กลิ่นลอยมามื้อวาน
งวดนี้ก็คือเป็น
กลิ่นน้ำอบ
กลิ่นน้ำอบลอยมา
มาเลย ใส่ตึ้มเลยมื้อวานนี้
บ่
มื้อวานนี้กำลัง อั่น เฮ็ดอันนั้นแหม เห็นบ่โพนนั่นน่ะ
ค่ะ
กำลังทำความสะอาดเดะมื้อวาน
โอ้พ่นอยู่ต้นสะเดาน่ะบ่โอ
แม่นทำความสะอาดมื้อวานนี้
้ ค่ะเจ๊
เกลี้ยงหมดเลยนี่ ทำความสะอาด
อันนี้ก็สัมผัสมาคือกันเพราะว่าเจ๊เคยถึกแม่นบ่คะหม้องนั้น
เออบัดนี้ จ้ะโอ้ มักถูกอยู่เด้อถ้า
หม้องนั้นถึกจักงวดก่อนตอนนั้นน่ะ
โอ้ มันสามงวดสี่งวดพู้นบ่
ที่ว่าเห็นอยู่ต้นสะเดาหั่นแหม
แม่น สามสี่งวดแล้วเดะอยู่หั้นน่ะ
อันนั้นก็มีจิตสัมผัสคือกัน แต่ว่าที่ว่าไอ้ตัวเลขลอยมา90นี่มันก็ไอ้เป็น
มัน เฮา อันนี้เฮาสัมผัสของเรา
จิตสัมผัสอยู่หั่นบ่
อยู่สัมผัสอยู่หั้นแหละ เราก็เลยนึก
อ๋อ
เราก็เลยพ้อ เอ้า เพิ่นมาหาบ่นะ
ค่ะ ค่ะ
รู้แล้วว่าเพิ่นมานี่ มายืนอยู่ใกล้ใกล้นี่
ค่ะ
รู้เดะว่าเพิ่นมายืนอยู่ใกล้ใกล้ เพราะว่ากลิ่นมันมาใกล้เหลือเกิน
อ๋อ อืม
ก็เลยว่าปู่เอ้ยว่าจั่งซี้ มื้อนี้ลูกหลานสิทำความสะอาดให้เด้อ
ค่ะ
บอกเพิ่นน่ะ
ค่ะ
บอกเพิ่นแล้ว
ค่ะ
กลิ่นมาเลย
กลิ่นมาเลย
เออ
เจนุชก็เลยตีเป็นตัวเลข
90นั่นแหล้ว
90เด้อพี่น้องนะคะ เอาฟังเอาเด้อจดเอา
ภูมิเจ้าที่เนาะภูมิเจ้าที่ก็เป็นเก้าแล้ว
ภูมิเจ้าที่เป็น9
ใช่
บัดนี้คนตายนี่ตีเป็น 0
ศูนย์ แม่น
เพราะว่าคิดว่าเพิ่นมาให้แล้ว
อ๋อ ใช่ๆๆ
แล้วก็ไอ้เลขไอ้อะไรนะไอ้ทะเบียนรถ
8433
8433ที่ว่าบอก FC ไอ้หยังก็ 30บอกให้หยัง33กับอะไรนะเมื่อกี้
ใกล้ อัน 33 30กับ 30กับ40 สามล้อรถสามล้อน่ะ
อ๋อ 3 อ๋อรถสามล้อฟันเกี่ยวกับรถสามล้อ
ใช่
ก็เลยเอาเป็น 30แล้วก็ 40นะคะเลขรถสามล้อนะคะ30แล้วก็ 40ส่วนเลขจิตสัมผัสนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
เจนุชเป็นคนมีจิตสัมผัสนะคะซื้อดวงวิญญาณมาได้เพิ่นมาหอดมาถึงแบบมีกินมาหา เจนุชก็เลยบอกว่า 90อันในคลิปนี้จะมีตัวเลขอยู่3คู่นะคะท่านผู้ชม
ใช่ ใช่
30 40แล้วก็ 90โอ้งวดนี้0มา
ใช่ ใช่
แม่นว่าเจ
มักเดะ มัก มัก
อ่ะ
มักเดะ เจ๊นุชมัก
กะ
ถ้าอยู่ผู้เดียวสิมีแปลกๆดอกอยู่ผู้เดียวมีแปลกๆมาหาเรื่อย
อืม ค่ะ
แต่ว่าบ่อยากเว้าหลายนะย้าน
ค่ะ
คนลางคนก็บ่ค่อยกล้าเข้ามา
ค่ะ
เขาเจ้าบ่ค่อยเข้ามาดอกเขาเจ้าย้านกัน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก FC ไว้นะคะ 3040 แล้วก็ 90 เนาะเป็นตัวเลขจิตสัมผัสแล้วก็ความฝันของเจนุชนะคะยังไงก็ย้ำเนาะเป็นแนวทางนะเจเนาะ
จ้า 90 จ้า จ้า จ้า
ขอบคุณเจนุชมากคะ
จ้าสวัสดี่ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ